มองหารถเจ้า จี แอล เอ สองห้าศูนย์ นะคะ อย่าพลาดคันนี้เลยนะคะนี่มาเริ่มกับกระจังหน้าสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ กระจังหน้าโครเมียมไม่มีรอยใด ๆ เลยนะ ไฟหน้าใสๆแบบนี้เลยนะ สีเดิมทั้งคันนะคะ confirm ว่าสีเดิมทั้งคันนะคะ คุณลูกค้าค่ะดูไปรอบๆพร้อมกันเลยนะคะนี่มาพร้อมกับล้อแม็กตัวท็อป AMG นะคะ สีดำกาไฟแบบนี้เลยนะคะ สวยไร้ร่องรอยเลยค่ะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนี่ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะเปิดมาด้านในนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เลขไมล์แท้นะคะ ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะคะ นี่รับประกันว่าเข้าศูนย์ทุกระยะแน่นอนนะคะ คอนโซลสวยงาม วิ้งวิ้งแบบนี้เลยค่ะ หน้าจอขนาดใหญ่นะคะอ่าด้ามาพร้อมกับ Air Auto ดิจิตอลนะคะ เบาะหนังนะคะ ตึงๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะผ้าไม่มีย่นนะคะ ตรงกลางที่เป็นกำมะหยี่นะคะด้านท้ายนะคะ ไร้ร่องรอยคนนั่งเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อ่าสวยแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีการผ่านการใช้งานหนักใด ๆ เลยนะคะท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ สวยงามค่ะ ส่องสว่างตอนกลางคืนแน่นอน ขับขี่ปลอดภัยนะคะ มาพร้อมกับ นี่เลยอ่า ระบบเปิดไฟฟ้านะคะ ภายในสวยสะอาดนะคะไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะ สวยๆ แบบนี้นะคะ ราคาน่ารักมากเลยค่ะ เบาหวิวเลยค่ะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ ผ่อนเบาด้วยนะคะ เงินเดือน สามหมื่น ซื้อได้ง่ายเลยค่ะ ผ่อนแค่เดือนละ หมื่นห้าพัน เท่านั้นค่ะ สนใจนะคะ โทรมาหาพี่แคทได้เลย ศูนย์ แปด หก หก เก้า หก หก สี่ ห้า สี่ ค่ะ